รู้หรือไม่ พระเจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญ์ก็เคยขาวโพลนมาก่อน หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองพุทธศักราช 2310 วัดพระศรีสรรเพชญ์พระอารามหลวงในเขตพระราชวังกลายเป็นวัดร้างไปพร้อมกับการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยา วัดพระศรีสรรเพชญ์ถูกปล่อยให้เสื่อมโทรมเต็มไปด้วยวัชพืช ไม่ได้รับการเหลียวแลรักษาเท่าที่ควร จนกระทั่งพุทธศักราช 2499 จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้มีการบูรณะพระเจดีย์ทั้งสามองค์ โดยวิธีการฉาบปูนใหม่ทั้งองค์ จึงเป็นที่มาของพระเจดีย์ขาวโพลน ซึ่งขัดหูขัดตาคนในสมัยนั้นอยู่มาก